สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับ Duolist Destiny นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคอลเลกชันที่เก็บ ประมาณเกือบปีนึง ผมกลับมาเริ่มเล่นยูกิประมาณเดือนสามเดือนสี่มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เริ่มมีการสะสมการ์ด ก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นคอลเลกชันที่ผมเก็บทั้งหรูแล้วก็เก็บ secret ตอนแรกอ่ะจะใส่แค่ระดับ เอ่อ คิว เซก กับ พี เอส อี เท่านั้นแต่พอมาดูการจัดเรียงแฟ้มมันไม่ค่อยสวยครับ มันเหมือนแบบ engine หนึ่งมันโล่งไปครับ เดี๋ยวผม ให้ดูแล้วจะบอกว่าทำไม เริ่มจาก monster ก่อนนะครับ ช่วงหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก staple ครับ staple ก็เป็นแบบใบที่ใส่ได้ทุก deck อ่า เริ่มจากใบแรกที่ผมชอบก่อน เวเลอร์ครับ เวเลอร์ก็เป็นใบหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบครับ เป็น คิว เซก เนาะ ผมเก็บ art Alternate Art ใบเอ่อเอ่อ Art Original หนึ่งใบ แล้วก็ Alternate สองใบ แล้วก็ Secret หนึ่งใบ ใบที่สองใบนี้ผมจะชอบที่สุดที่ผมเคยเก็บมาครับ ก็คือ อุระระ เอ่อ Red Rare นั่นเอง ใบนี้ก็ราคาค่อนข้างสูง แต่ผมชอบเป็นพิเศษเลยครับ เพราะว่าเป็น Red Rare ใบแรกที่เก็บ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เก็บ Red Rare อีกไหม แต่ก็นั่นแหละ ใบนี้ก็เป็นใบที่ผมชอบมาก อ่ะ ก็คือหน้านี้ก็จะมี อุระระ ความจริงอุระระจะใส่แค่สามนะ แต่พอแบบ คือผมชอบอุระระมากเลยก็เลยใส่ทั้งหมดเลย อืม แล้วก็มี Snow Rabbit ซึ่งผมมีแค่ใบเดียว อนาคตต้องเก็บอีกสองใบ หน้าถัดไปก็จะมี Ghost Mourner ซึ่งยังเป็น Secret อยู่ยังหา Q Sec หรือว่า พี เอส อี ไม่ได้ Ghost Bell ก็เหมือนกันช่วงนี้ Ghost Bell ราคาค่อนข้างสูง ผมก็มีแค่ Secret Shifter มีหนึ่งใบ แล้วก็ Do Rockbird Alternate Art ผมเก็บถึงสามใบเลย แล้วก็ Maxi เป็นการ์ดที่ราคาค่อนข้างสูง ซึ่งผมเก็บสองใบ เพราะว่ามาเล่นตอนมันโดน limit สองแล้ว Lava Golem ก็เก็บสามใบ แล้วก็แลนเซียเก็บหนึ่งใบ ซึ่งแลนเซียผมได้มาแบบมีตำหนิครับ มันจะ นี่จะมีตำหนิอยู่ประมาณตรงช่วงนี้ครับ เป็นรอย ตรงกล้องจะไม่เห็นหรอก แต่ว่านั่นแหละ ก็จะหมดแล้วของ staple นะครับ ถัดไปก็จะเป็นโซน monster แล้ว หน้าแรกก็จะเป็นของมาลิดนั่นเอง เป็น engine ของมาลิด engine ลูกรักผม ซึ่งโยกมาอยู่ในแฟ้มแล้ว ก็จะใบที่ผมชอบที่สุดในเซตของมาลิดก็จะเป็น White Rabbit เนาะ ซึ่งผมชอบเป็นพิเศษ แล้วก็ March Hare เอ่อ Backup Security Act Ignister หน้าถัดไปก็จะเป็นของ Engine Mikanko แต่ความจริงก็จะมีของ Histo ด้วยผมจำชื่อไม่ได้ แต่เป็น Act Ignister อีกตัวหนึ่งแล้วก็ Mikanko ก็จะมี Secret หนึ่งใบร่างเขียว แล้วก็ P Alternate Art หนึ่งใบ พี ยู อาร์ ของ เอ่อ น้องเหลือง ผมจำชื่อลืมชื่อ อ่ะ ก็เก็บสามใบเลย ซึ่งความจริงผมชอบ พี เอส อี มากกว่านะ แต่ก็เก็บ พี ยู อาร์ หนึ่งใบ เพราะว่าในเมื่อมันมี art ใหม่เนาะ แต่ผมก็ยังชอบ พี เอส อี มากกว่า แล้วก็ตัวของน้องดิน ใช้แค่สอง ผมก็เก็บแค่สอง แต่อนาคตอาจจะเก็บเพิ่มครับ เพราะว่าเนี่ยมันเกิดช่องว่างขึ้น เพราะว่านั่นแหละ ผมอยากใส่ของ Drago Tail ให้มันแบบเป็นแถวเนาะ มันจะได้แบบไม่น่าเกลียด นั่นแหละ ผมเลยคิดว่าอนาคตอาจจะเก็บน้องดินเพิ่มอีกใบหนึ่ง น้องไฟแล้วก็น้องน้ำ ถัดไปก็จะเป็น engine ของ Drago Tail อ่ะเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมผมใส่เสกเห็นไหมครับ ถ้าเกิดผมเก็บใส่ Drago Tail ปกติอ่ะ มันจะมีแค่สี่ใบ เราใส่ Rookie Art เข้าไปด้วยที่เป็นเสกอ่ะ มันทำให้ดูหน้ามันมีอะไรมากขึ้นครับ พอมันแบบสมมุติตัวอย่าง สมมุติมันไม่มี Rookie Art นะ มันโล่งเลยครับ เนี่ย มันมีแค่สี่ใบโล่งๆเลย แล้วก็ขึ้น engine ใหม่ ผมรู้สึกว่ามันโล่งเกินไป จินตนาการมิคันโกะครับ มิคันโกะเราโชว์แค่พวกเนี้ยครับ สี่ใบเนี้ยที่ เอ่อ ตัวลม ตัวไฟ ตัวน้ำมันก็สวย ผมก็เลยใส่ด้วยนะ เพราะมันเป็น secret เนาะ ซึ่งของ Drago Tail อ่ะ ผมชอบไฟมิน่าที่สุดครับ ไฟมิน่านี่เป็นทรงเจ สวยๆเลยครับ ตอนแรกไม่ได้คิดจะเก็บ engine นี้นะ แต่ก็มีพี่ที่ร้านคนนึงให้ไฟมิน่ามา สุดท้ายก็โอเค ในเมื่อให้มาเราก็ทำ ก็ค่อนข้างสวย ผมชอบไฟมิน่าด้วย เมื่อเมื่อได้มาผมก็รู้สึกว่าทำไมแล้วทรงเจสวยจังเลย อนาคตถ้าผมไม่เก็บดินเพิ่มนะ ช่องนี้ก็จะโบ ผมคิดอยู่ก็อาจจะใส่แบบการ์ดที่ไม่มี engine เข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็คิดก่อน หรือไม่ก็ใส่ตัวดินเข้าไป มันจะได้สองไฟกับน้ำจะได้มาอยู่ตรงนี้ ถัดไปก็จะเป็นลาบริน ลาบริน เอ่อ ก็มีพ่อบ้านสามใบ อ่า แม่เงินหนึ่งใบ แล้วก็ art alternate art ของแม่เงินร่างใหม่ ขออนุญาตนะ อืม เป็นนี้ครับ ผมก็ค่อนข้างชอบนะ คนนี้ แล้วก็ engine ของป่าขาวก็จะมีน้อง เอ่อ จำชื่อไม่ได้ จำลืมชื่อหมดเลย แต่ใบนี้ค่อนข้างราคาสูงครับ กว่าจะเก็บได้ก็ค่อนข้างลากเลือด เพราะว่ามันต้องใช้ถึงสามใบใบนี้ แอสเทล่าใส่ใบเดียว เอลเซ่ เออ แอสเทล่ากับเอลเซ่ แล้วหน้าถัดมาก็จะมีแอสเทล่า เออ เอลเซ่คนนี้ก็ไม่ได้ มันใช้แค่ใบเดียว ถัดไปก็อะไรนะ แม่มดดำ เดียเบลสตาร์ ใบนี้เป็น alternate art ครับ ก็เก็บใบเดียว เพราะมันใส่ได้แค่ใบเดียว แล้วก็เอเซล่ากับ ร่างร่างโตเป็นผู้ใหญ่เนาะแล้วก็เทเลอร์ท็อปความจริงใบเนี้ยมันผมเก็บเพราะมาใส่คู่กับ engine ของ เอ่อชื่ออะไรอาโกสตาซึ่งอาโกสตาผมก็ยังไม่ได้ทำ deck profile เนาะแต่ก็มาใส่แฟ้มก่อนก็เก็บครบแล้ว ถัดไปตรงนี้ยังโบอยู่สองใบก็คือวาลมอนิก้านั่นเองวาวเนี่ยผมรู้สึกแบบชุดเขาใกล้เคียงโดโรทีนจากนิเกะผมเลยเก็บครับ แล้วผมชอบธีมที่มันแบบมีขาวและมีสีขาวและสีดำครับเห็นไหมตัวตัวขาวก็น่ารักดีตัวสีชุดสีดำมันก็แบบเป็นธีมของมันเนาะ อืมวาโมนิก้าผมต้องหาอีกสองใบถัดไปพังครับ พังก็ผมค่อนข้างชอบใบนี้มากที่สุดครับ อืมสวย คนนี้ครับ อืม ก็เก็บถึงสามใบ ก็ตามนั้นเพราะว่าพังมันเป็น engine ที่ไม่ได้เก่งมากเนาะ ก็เก็บสามเก็บสามเก็บสาม ตัวนินจาเออตัวนินจาก็เก็บสามใบนี้เก็บแค่สองพอพอใช้แค่สอง แล้วก็ที่เหลือเป็นเซกครับ ถัดไปเป็น engine ที่ผมพูดเลยเก็บสนุกมากมาโดเช่ครับซึ่งมาโดเช่ผมค่อนข้างชอบพุดดิ้งเป็นพิเศษครับนี่ สวยนะน่ารักดีครับมาโดเช่ผมเป็นคนชอบขนมอยู่แล้วไงทำให้ผมว่าการเก็บ engine เนี่ยมันสนุกมากสำหรับผมเนาะอืม มีเทรามิสึอะไรพวกนี้อีกแต่ก็เดี๋ยวอยู่ใน Extra Deck เนาะ ก็จะมีนกคู่มี เอ่อ deck ที่มันอันเนี้ยเป็นของซับดินผมจำไม่ได้ชื่อ deck อะไรขึ้นต้นด้วยตัว V เนี่ยแหละจำไม่ได้คือลืมชื่อ เรียกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้แตะการ์ดเท่าไหร่ก็คือเอามาใส่แฟ้มเนาะแล้วก็แอนจิเกียโกเลมก็จะมีร่าง โอ จี แล้วก็ร่าง Dark Golem สองใบ ไวเบิร์นสามใบแล้วก็ Statue สามใบแล้วก็ตัวเซิร์ช แล้วก็ไทรอนหนึ่งใบตอนนี้แฟ้มก็จะมีประมาณนี้ในอนาคตอาจจะเติมมาอีก ก็ค่อยๆตามเก็บนั่นแหละครับนี่คือของ monster นะครับ ถัดไปก็จะเป็น monster ของ Extra Deck นะครับก็จะรวมกันตรงนี้เริ่มจาก Mon Fusion ก่อน Mon Fusion ก็จะเริ่มจาก Antigear ก่อนนั่นเองก็เป็น engine ที่ผมไม่ได้แทบไม่ได้เล่นเลยเนาะแล้วก็มี Chimera เป็น ยู แอล อนาคตอาจจะเก็บ คิว เซก แล้วก็ของพังแล้วก็ของ White Forest อันนี้จะเป็นอาซามินะ แล้วก็ตัวฟิวชั่นของอาซามินะควีนกับตัวอีกตัวหนึ่งส่วน Synchro เนี่ยผมแทบไม่ได้เก็บเลยก็จะมี เดียเอ่อ แม่แม่ของเดียเบลแม่ อืมแล้วก็ของพังแล้วก็พังอีกสองใบ ถัดไปจะเป็น Exceed นะครับ Exceed นี่บอกเลยผมไม่ได้คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แต่เยอะ เอาใบหลักๆก่อนก็จะมีมาพุก้าโดนแบนแล้วช่างเขาเอ่อเทรามิสึ พุดดิ้งสองใบ พุดดิ้งก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับ อืม หยิบออกมาโชว์ของ เนี่ยพุดดิ้ง น่ารักเหมือนเดิมครับ เอ่อเทรามิสึอีกสองใบครับซุสซุสจะมี ยู แอล แล้วก็ คิว เซก เอ่ออันนี้ลืมชื่อ ไทฟอน อาโกสตาสามใบ มิคันโกะแล้วก็พังซึ่งมิคันโกะผมพูดเลย สวยสุดๆ เนี่ยผมชอบธีมที่แบบมีสองคนในภาพแล้วก็เป็นสีตัดกันนะครับผมชอบ หรือเป็นคู่หูกันผมชอบหมดแหละ ถ้าใครมีแบบธีมที่มันเป็นประมาณนี้ก็บอกได้นะครับ แล้วก็จะเป็น link monster เริ่มจากลิงก์หนึ่งผมจะเรียงเป็น link link monster เนาะลิงก์หนึ่งก็ลิงก์ของซาลาเมนเกตเอ่อมาโดเช่กระต่าย search กับดักต่อเนื่องสเปซเมด กิ้งก่า เอส พี Little Knight พูดเลยว่า อันนี้คือของแพงที่สุด <laughs> เรียกว่าแพงแพงสุดเลยได้ได้เลยมั้งในในหน้าเนี้ย เอส พี Little Knight เนาะ เป็นคิว เอ่อของชาร์เมอร์เป็นธาตุธาตุแสงสองไฟไฟหนึ่งแสงจะมีเสกใบหนึ่ง ไอ พี Mascarena ก็จะมีเป็น Alternate Art ใบหนึ่งผมเก็บ Alternate Art ใบหนึ่งแล้วก็ Ancient Gear สอง วาโมนิก้าหนึ่งแล้วก็ออคัสออคัสอยากทำอยู่แต่ผมปิดโปรเจกต์ไปก่อนคือหยุดไปก่อนย้ายไปทำ Staple ก่อนครับ แล้วก็จะเป็น เจ้าหญิงไฟ เอ่อทานโค้ดแล้วก็มาลิดมาลิด เอ่อฮาร์ดคริปเตอร์ยังไม่เป็นเซก แล้วก็ Access Firewall ทานโค้ดแล้วก็ นั่นแหละ Queen ก็จะประมาณนี้สำหรับมอน Extra Deck และส่วนสุดท้ายจะเป็นเวทกับดักนะครับ ก็จะเอามาใส่ในแฟ้มของ Dragon Shield นั่นเอง ซึ่งตอนแรกแฟ้มตัวเนี้ยผมใส่ monster ด้วยแต่เอาโยกไปใส่ Ultimate Guard แล้ว อ่ามามาดูกันดีกว่า เริ่มมาก็จะเป็น Staple เวทก่อนก็จะมีคอเอ่อชี้นิ้วสองใบที่เป็น Q Sec แล้วก็ Sec สองใบ แล้วก็ Cross Out หนึ่งใบที่เป็น Q เอ่อไลเกคิที่เป็น Q หนึ่งใบ Happy Feather ที่เป็น Q หนึ่งใบ Alternate Art สองใบนี้เป็น Alternate Art แล้วก็พายุใหญ่ที่เป็น Q พัด เอ่อ Triple Talent Tactic ที่เป็น Q ครับ เก็บแค่ใบเดียว ผมผมไม่เคยใช้เกินใบหนึ่งอะ เอ่อโกโกซาคอฟิกัสที่เป็น Q หนึ่ง ไหอันนี้ไหมูฟสามถึงหกผมใส่แค่ Q หนึ่งแล้วก็เซกนะอันนี้น่าจะเป็นเซกถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าแสงมันสะท้อนเนาะ แล้วก็ Droplet สองอนาคตจะหาอีกใบหนึ่ง Reinforcement of Army ใบหนึ่งใบหนึ่งเป็น Alternate Art นะ แล้วก็ลาหูเสกสามใบลาหูผมมีอีกใบหนึ่งแต่ผมไม่ได้ใส่ เพราะว่าผมว่าใส่เป็นแถวสวยกว่า แล้วมันเห็นไหมหน้าตัวหลังๆ มันจะได้เต็มสามพอดี มีคันโกะเวทใหม่ของเป็น พี เอส อี สามใบ ผมชอบมากเลย คือนั่นแหละแต่ผมให้พูดกี่รอบมันก็คงไม่จบจริงๆอ่ะผมชอบธีมที่มันแบบมีสองตัวในใบเดียวอ่ะ แล้วก็สีเป็นตัวแบบคู่หูหรือสีตัดกันจริงๆนะ ก็เป็นใบที่ผมชอบมากเลย เอ่อระบำน้ำใบแหกบอร์ดสามใบ แล้วก็ไฟ Reflection ลม อย่างละใบ ถัดไปก็จะเป็นเวชภัณฑ์มิคันโกะ เวทฟิลที่เป็นเซกของพัง เวทฟิลเกียร์ทาว เอ่อ Ancient Fortress สาม Ancient Gear Fusion หนึ่ง คาตาเพาหนึ่ง แล้วก็เวทฟิลมาโดเช่หนึ่ง แล้วก็เวทต่อเนื่องของมาโดเช่สองใบ และถัดไปก็จะเป็นของแรงหน่อยก็คือของวาลมอนิก้าเนาะจำได้ว่าราคาค่อนข้างสูงใบละนั่นแหละ ค่อนข้างสูง แล้วเก็บครบสามใบแล้ว แล้วก็ ยู แอล ของเอ่อวาลมอนิก้าครับ ถัดไปก็จะเป็นกับดักครับ กับดักผมเก็บพอมามองดูคือกับดักผมน้อยมากเลยนะ มี Imperm สามใบที่เป็น Q เอ่อ ซี บี ที ที่เป็น promo มาริสที่เป็นเซก จี ดับเบิลยู ซี ศูนย์หก Dimension Barrier ผมเก็บแค่หนึ่ง ผมอนาคตอาจจะหามาเพิ่ม แต่ตอนนี้ราคามันค่อนข้างสูง อาจจะไปโฟกัสใบอื่นก่อนอของ Labyrinth สอง แล้วก็ There Can Be Only One ที่เป็นเซกหนึ่ง แล้วก็กับดักต่อเนื่องของ Agostar สอง อันนี้จะเป็นกับดักผมใส่ Labyrinth หนึ่งติดไว้หนึ่งใบ แต่มันเป็นคิวพอดีไม่ได้ราคาแรงมาก Dogmatika Punishment ที่เป็นเซกอนาคตอาจจะหาคิวมาใส่ ของมิคันโกะ มาโดเช่ แล้วก็พัง แล้วก็พระเจ้า ซึ่งพระเจ้าเนี่ยผมอยากให้มีหน้าหนึ่งเป็นของมันเลยนะ เหมือนเห็นไหมหน้าเนี้ยผมกำลังเก็บอยู่ ก็คือจะเก็บตระกูลโดมินัสให้ครบ ก็ Impulse สามและเอ่อ Perk ขาดสองใบ Spiral ขาดหนึ่งใบ ก็เรียกว่าหน้าเนี้ยผมอยากให้มันเป็นธีมมัน พระเจ้าก็เหมือนกันในอนาคตผมก็จะทำหน้าที่มันเป็นทางพระเจ้าทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับคอลเลกชันที่ผมเก็บมา ความจริงมันก็มีมากกว่านี้แหละ แต่ว่า แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปโฟกัสแบบพวก Q กับ P มากกว่า แล้วก็การ์ดบางใบก็อยู่ในเอาไปเล่นเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ คุณมีแบบการ์ดใบไหนที่ชอบที่หวังว่าอนาคตจะเก็บก็คุยหรือเม้นต์กันได้นะครับ ผมก็มีวางแผนไว้ว่าจะเก็บอยู่ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอให้สนุกกับการเก็บการ์ดนะครับ แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย